สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาทำขนมตาลค่ะ เรามาพร้อมสูตรขนมตาลและวิธีทำขนมตาลครบทุกขั้นตอนเลยนะคะ นี่คือเนื้อตาลที่เรายีเก็บไว้ค่ะ เมื่อเราขูดมะพร้าวเสร็จแล้วเรามาเตรียมคั้นเป็นน้ำกะทิกันค่ะ เราจะคั้นมะพร้าวเอาน้ำกะทิตามจำนวนที่เราต้องการนะคะ ส่วนผสมขนมตาลค่ะ แป้งข้าวเจ้า ผงฟู น้ำกะทิ น้ำตาลทราย และเนื้อตาลสุกค่ะ ขั้นตอนการผสมตัวขนมตาลค่ะ นำเนื้อลูกตาลสุกผสมกับแป้งข้าวเจ้าเขาให้เข้ากัน จากนั้นเราก็ใส่น้ำกะทิเขาให้เข้ากันทยอยใส่ไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าน้ำกะทิจะหมด แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายใส่ผงฟูเขาให้เข้ากันเลย แล้วก็ปิดฝาให้สนิท ตั้งทิ้งไว้ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงค่ะ ต่อจากนั้นเรามาเตรียมขูดมะพร้าวอ่อนเอาไว้โรยหน้าขนมตาลกันค่ะ แล้วก็มาพับกระทงด้วยนะคะ ได้เวลาแล้วตัวขนมตาลขึ้นฟูดีมากเลยค่ะ เรามาเตรียมนึ่งกันได้เลยค่ะ ส่วนตัวมะพร้าวที่ไว้โรยหน้าขนมตาล เราจะเอาเกลือป่นใส่ลงไปเล็กน้อย เคล้าให้เข้ากัน ตัวขนมตาลจะมีความหวาน ส่วนมะพร้าวที่โรยหน้าจะมีความเค็ม ทำให้รสชาติเข้ากันลงตัวพอดีค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการยีลูกตาลสุกกันนะคะ ติดตามชมได้เลยค่ะ ก่อนอื่นเลยเราปอกเปลือกให้สะอาดเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ล้างน้ำสะอาดค่ะ ให้สะอาดเลยนะคะ จากนั้นเราก็มาฉีกเม็ดตาลออกในหนึ่งลูกของลูกตาลในลูกนี้มีสามเม็ดค่ะ แล้วเราก็หาเส้นที่เป็นสีดำๆดึงออกให้หมดเลยนะคะ หรือบางคนอาจจะเรียกว่าเส้นดีที่อยู่ตรงสันเม็ดนะคะ สาเหตุที่ต้องดึงเส้นนี้ออก เพราะว่าจะทำให้ขนมมีรสขมค่ะ ดึงออกให้หมดเลยนะคะ เมื่อเราทำความสะอาดลูกตาลเสร็จเรียบร้อยแล้ว จากนั้นเราก็เริ่มลงมือยีลูกตาลกันได้เลยค่ะ นำลูกตาลมาใส่ชามผสมแล้วเอาน้ำเปล่าสะอาดเทลงไปพอประมาณนะคะ เมื่อเรายีลูกตาลเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็เอามากรองเพื่อเอาเส้นใยที่ตอนเรายีอาจจะติดมาออกให้หมดเลยนะคะนำผ้าขาวบางสามผืนมาซ้อนทับกันเพื่อที่จะไม่ให้เนื้อตาลเล็ดลอดออกมาได้ค่ะ นำเนื้อตาลที่เรากรองได้ใส่ลงในผ้าขาวบาง จากนั้นเราก็รวบชายผ้าขาวบางขึ้นให้หมด แล้วก็นำเชือกมามัด แล้วก็แขวนทิ้งไว้ประมาณ สิบสอง ชั่วโมงนะคะ เพื่อให้สะเด็ดน้ำ เราสามารถใส่ถุงแล้วเก็บแช่ตู้เย็นเอาไว้ทำขนมได้นานเลยนะคะ